อาจารย์ครับ
ฝากกดไลค์เอาอาจารย์โอเคฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจแล้วด้วยนะครับ
เราพูดถึงเข้มเยอะแล้วเราอยากจะพูดถึงมุกดาบ้างครับอาจารย์มีอะไรจะพูดถึงมุกดาครับ
อาจารย์ว่ามาเลยครับ ครับเขาได้เป็นรับงานคู่กันแต่เพอิญผมช่วงนี้ยุ่งไม่ได้เช็ครายละเอียดคือบางคนบอก Star Camp ดอกบัวคู่เนี่ยเป็นงานของมุกดาแต่แค่มาเป็นแขกรับเชิญนะฮะ โอ้โหผมรอดูตั้งแต่ แบบคลิปยาวเต็มๆครับสุดท้ายมีแขกรับเชิญคือเข้มนะแล้วผมคิดว่าเป็นตอนที่ดีที่สุดทุกคนรอดูตอนนี้ไอ้ตอนอื่นเนี่ยไม่เป็นไรครับโอ้โหมานี่มาป่วนมุกดาเลยครับนะแต่ผมดูโอเวอร์ออไปแล้วเนี่ยบางคนชอบมองว่ามุกดาบางคนก็มอง ไม่ สวยบางคนมองว่าแบบธรรมดาไม่มีเสน่ห์อะไรเงี้ยแต่ผมกลับมองมุกดามีเสน่ห์นะอาจารย์นะครับ
ผม
คือแต่อย่างที่บอกไงผมอาจจะชอบผู้หญิงแนวอื่นมากกว่าไงผมชอบผู้หญิงที่แนวเซ็กซี่ครับอย่างเช่นน้องแบมเป็นต้นครับอาจารย์นะอย่าพูดถึงเขาเยอะ
<laughs>
เดี๋ยวเอาว่าอาจารย์ฟังอยู่ปะเนี่ย
ฟังอยู่สิ
คืออย่างนี้ครับ มุกดาเนี่ยเขาเป็นคนที่แบบ แบบอาจจะดูแบบ เข้มๆก็แล้วกันนะ แข็งๆแต่ว่ามีความหวานนะคือภายนอกเขาแข็งแต่ว่า โดยรวมเขาอ่อนหวานเขาพูดไงเด็กเขาเรียกเข้มเข้มไอ้ผมอาจจะเสียงมันเข้มเข้มแบบดุๆเงี้ยก็ดูมีเสน่ห์คือเขาดูมีเสน่ห์ผมรู้สึกว่าเขาแบบทำอะไรเล่นมุกอะไรต่างๆมันดูมีเสน่ห์ผมอธิบายไม่ค่อยถูกกันนะอาจารย์นั่นแหละก็แบบ ใช้คำว่าอะไรอ่ะมันดูแบบมีเสน่ห์เพราะเนี่ยผมเลยไม่แปลกใจที่หลายๆคนชอบไง ใช่ไหมฮะแล้วก็ผมไม่แปลกใจที่เข้มแล้วรู้นะว่าเข้มชอบมุกดาไงอยากจะจีบใช่ไหมนั่นแหละเขามีเสน่ห์จริงๆครับอาจารย์บอล นะ
ครับผม
คือบางทีผู้หญิงสวยเนี่ยมันก็สวยหลายคนดาราแต่มุกดานี่มีเสน่ห์มากนะมากพอที่ เข้มจะหลงรักเนี่ยไม่แปลกและหลายๆคนก็อาจจะหลงรักเขาก็ได้ไงเพียงแต่จะกล้าจีบหรือไม่กล้าจีบอันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่งนะอาจารย์นะผมก็บอกประมาณนี้แหละครับว่ามีเสน่ห์มากครับก็จะพูดเล่นมุกอะไรต่างๆเนี่ยอู้แบบ มันดูแบบแล้วมันแปลกอย่างนะคืออาจารย์เข้าใจไหมว่า เวลาเราพูดถึง ดาราเนี่ยต้องรับได้หลายบทบาทไงมุกดาก็เล่นได้หลายบทนะแต่ผมมีความรู้สึกอย่างนึงบางคนมองเป็นข้อเสียนะแต่ผมอาจจะมองว่าเป็นข้อดีนะเหมือนกับเขาเล่นบทอะไรเนี่ย character เขาเด่นออกมาเลยไงคือมันเหมือนกับว่าเขาเป็นตัวเองไง อาจารย์เข้าใจไหม
เข้าใจเข้าใจ
คือบางทีไม่ได้กลืนไปกับสิ่งแวดล้อมถึงแม้เขาจะเป็นบทนั้นได้เหมือนแต่สิ่งที่เหมือนกว่าคือเขามี signature ในทุกบท
อืม
ตัวมุกดาเองเจ๋งป่ะคือบางคนบอกว่าเนี่ยเราต้องละลายตัวตนเพื่อกลายเป็นตัวละครนั้นแต่มุกดาเนี่ยนะครึ่งหนึ่งก็เป็นตัวละครนั้นแล้วก็เนียนแต่อีกครึ่งหนึ่งก็เป็น
ครับ
signature เป็นมุกนี่แหละเป็นมุกแบบดุๆนี่แหละดุแต่มีความหวานนี่แหละครับอาจารย์ดังนั้นเนี่ยอันนี้คือสิ่งที่ผมได้จากการดูหนังของมุกดาในหลายๆเรื่องนะกับอีกอย่างหนึ่งการที่ดูใน Star Cam ดอกบัวคู่เนี่ยนะที่ไม่ได้เป็นหนังนะแต่เป็นแบบคล้ายๆว่าแบบเป็นแบบการท่องเที่ยวหรือการโปรโมทร้านของมุกดานะฮะ บ้านในโหมงนะฮะเนี่ยก็มีเสน่ห์อาจารย์เป็นมุกดาเป็น signature เอาง่ายคือเป็นผู้หญิงที่มี signature นะฮะประมาณนั้นนะ
ครับผมติ๊งต่องแล้วนะฮะ
ก็เลยจะบอกว่า เช่นเดียวกับน้องแบมน้องแบมก็เป็นผู้หญิงที่มี signature นะครับเฮ้ยเดี๋ยวแฟนคลับต้องด่าผมแน่เลยนะมาพูดถึงน้องแบมเยอะนะโอเคประมาณนี้ครับอาจารย์นะครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ